บริษัทช้างแทรกเตอร์จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องตัดอ้อยและเครื่องสางใบอ้อย ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย ต่อเนื่องยาวนาน ด้วยคุณภาพสินค้าและบริการ เราจึงกล้าการันตี ตัดไม่ได้ไม่คิดเงิน 100% สินค้าเรามีหลากหลาย อาทิ เครื่องตัดอ้อยวางลำที่มีประสิทธิภาพสูง แข็งแรง ทนทาน เพราะเราเป็นเจ้าเดียวที่ใช้ระบบเพลาขับใบมีดตัดโคน จึงตัดได้ถึงวันละสองพ่วง และไม่มีการชำรุดง่ายเหมือนระบบโซ่ในรุ่นเก่า และขอแนะนำเพิ่มเติมกับเครื่องสางใบอ้อยช้างแทรกเตอร์ ด้วยระบบการตีที่สามารถปรับทิศทางการตีขึ้นหรือลงได้สะดวก เนื่องจากเรามีเพลาขับที่ต่อกับ PTO จำนวนสองเพลา เพื่อความสะดวกในการเลือกทิศทางการตี จึงเหมาะทั้งในการสางเพื่อตัดทำพันธุ์และตัดส่งโรงงาน และเราเป็นเจ้าเดียวที่สามารถสางใบอ้อยได้สูงถึง 3.8 เมตร พร้อมทั้งมีความกว้างตัวเครื่องเพียง 90 เซนติเมตร จึงสะดวกในการเข้าร่องอ้อย โดยสินค้าที่หลากหลายและทำงานได้ดี ทำงานได้จริง ทำให้เราได้รับการบอกต่อแบบปากต่อปาก จนมียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทย เชิญชมสินค้าและสอบถามจากพนักงาน เพื่อให้ท่านได้รับสินค้าที่เหมาะกับท่านได้เลย ตัวจริงเรื่องงานเก็บเกี่ยวอ้อย ต้องช้างแทรกเตอร์เท่านั้น